คะแนน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้า ติดตัวจริงได้ไหม ในรอบนี้เกณฑ์มันเปลี่ยน ข้อสอบแนวต่างๆ พี่ว่าเขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้อะ ถ้าเป็นเกณฑ์เดิมอะ หนึ่งร้อยห้า อาจจะไม่พอ เพราะในเกณฑ์เดิม หนึ่งร้อยห้า เนี่ยยังเป็นตัวสำรองอยู่ แต่พอเกณฑ์ใหม่เนี่ยก็อาจจะมีลุ้นนะคะ แต่พี่อยากให้ตั้งไว้สัก หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบห้า เนี่ย ความคิดพี่นะ น่าจะเป็นตัวจริง ถ้าน้องแบบตั้งความหวังไว้ได้สูงเท่าไหร่อ่ะ เวลาพลาดลงมา ของพี่ใช้คำว่าพลาดเนาะ เหมือนเราตั้งไว้ หนึ่งร้อยสิบ เวลาสอบจริงมันไม่ค่อยถึงหรอก ในสิ่งที่เราตั้งอ่ะ มันก็จะลดลงมา แต่ถ้าน้องตั้งไว้ หนึ่งร้อยห้า หรือ หนึ่งร้อย เวลาสอบจริงน้องอาจจะได้ เก้าสิบห้า อย่างเงี้ย พี่เลยอยากให้ตั้งไว้สูงไว้หน่อย พอสูงไว้หน่อย เราก็จะพยายาม เวลาเราตั้งไว้สักเท่านี้ เราก็จะพยายามทำยังไงให้ตัวเองไปแตะให้ถึงตรงนี้ให้ได้ แต่ในความพยายามของเรามันอาจจะไม่ถึงหรอก แต่เราอาจจะอยู่แค่นี้ แต่ถ้าน้องตั้งไว้เท่านี้ ยากมากที่น้องจะเลยเส้นตรงนี้ไปได้ ยังไงอยากให้ตั้งไว้สูงนิดนึง เวลาเราพลาดไม่ถึงเนี่ย มันก็อาจจะมีได้มีลุ้นด้วยนะคะ แต่ถ้าตั้งไว้น้อย หนึ่งร้อยห้า มันไม่ได้น้อยนะ แต่ว่าอยาก อยากให้สูงกว่านี้อีก เพราะว่าคะแนนที่ผ่านมามันเยอะ และรอบนี้เนี่ยมีคนแบบตั้งใจเยอะมากอะ พี่เห็นหลายๆคนนะ เขานั่งทำเทส ทำ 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 อันนี้ทำได้สำหรับคนที่เขาสอบมาหลายครั้งแล้วนะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยสอบอะไรเลยเนี่ย ควรจะอ่านเนื้อหาก่อนนะ ว่าเนื้อหามันเป็นยังไงประมาณไหนนะ เพราะว่าไปลุยทำเทสอย่างเดียวบางทีเราไม่รู้นะ เราซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าใช่จริงหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องสอบไหม เนาะ ยังไงลอง ลองตั้งให้สูงกว่านี้สักนิดก็ได้สักร้อยสิบนะ แต่ให้ดีพี่ว่าร้อยสิบห้านะคะ
หลังจากดูคลิปจบแล้วนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทักพี่ปูไปได้ที่ Facebook Fanpage PumdooZa ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ และก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ